แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ
Hey baby.
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่เลขอาจารย์ปู่ฤาษีตาไฟ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก เลขชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ สี่สี่ สี่ศูนย์ สี่สอง และสี่สาม เลขอาจารย์ปู่ฤาษีตาไฟ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ต่อกันที่ใบนี้ค่ะ เลขสรุปพิเศษหวยยี่ปั้ว งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดบนงวดนี้ให้เด่นหนึ่ง รองสาม ชุดสองตัวบนให้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งแปด ส่วนชุดสามตัวให้เน้น สามหนึ่งแปด
Hey baby.
เด่นล่างงวดนี้ให้เด่นเจ็ด รองสอง ชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และเจ็ดสาม หวยยี่ปั้ว ใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแอดใบหอม งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้ ศูนย์สามเก้า ศูนย์สี่เก้า สองเจ็ดศูนย์ สองสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ แปดศูนย์สี่ หกศูนย์เก้า และสองศูนย์เก้า ส่วนชุดสองตัวบนงวดนี้ให้ สามเก้า สี่เก้า สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ และหนึ่งเก้า ส่วนชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้เน้น ศูนย์สี่ ศูนย์หก สามสอง และ แปดสอง ชุดรองงวดนี้ให้ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด สามหก และ สามเจ็ด แนวทางเลขเด็ด แอดใบหอม ใบนี้เป็นชุดเต็ม แนวทางรัฐบาลไทยแอดหนุ่มน้อย งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้ ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง และ เจ็ดสามศูนย์ ส่วนชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ สี่สาม เก้าสาม สองสี่ และ สองห้า ใบนี้เป็นชุดเน้นแอดหนุ่มน้อยนะคะ ชุดเน้นงวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ให้เน้น หนึ่งสองสี่ สองสองสี่ สองสี่ และ สองสอง ส่วนชุดสองตัวล่างให้เน้น ศูนย์ศูนย์ เน้น ศูนย์ศูนย์ แนวทางเลขเด็ดจากแอดหนุ่มน้อย ใบนี้เป็นเลขอาจารย์อู๊ดเชียงใหม่ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวบนงวดนี้ให้ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามสอง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า หกสอง หกห้า หกหก หกแปด หกเก้า แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดแปด และ แปดเก้า ส่วนชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก และ เจ็ดแปด แนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์อู๊ดเชียงใหม่ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขพระให้มา งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวบนงวดนี้ให้ สองสามหก สองสามเจ็ด ห้าเก้าศูนย์ และห้าเก้าหนึ่ง ส่วนชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ หกสาม หกสี่ เจ็ดห้า และเจ็ดหก ใบนี้เป็นหวยทำมือเลขอาจารย์มน งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่นให้เข้าสามตัวแตก ตามต่องวดนี้กันค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้เน้น สามสามเจ็ด เน้น สามสามเจ็ด ส่วนชุดสองตัวบนให้ สามเจ็ด และสามสาม ส่วนชุดสองตัวล่างงวดนี้ให้ หกสาม สามหก และสามเจ็ด ต่อกันที่ใบนี้ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยแอดสุนทร งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าสามตัวแตก ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก เด่นบนงวดนี้ให้เด่นห้า ให้วิ่งห้า ชุดสามตัวบนงวดนี้ให้เน้น ห้าหนึ่งแปด และแปดหนึ่งห้า ส่วนชุดล่างงวดนี้ให้เด่นเจ็ด วิ่งเจ็ด ชุดสองตัวล่างให้เจ็ดศูนย์และศูนย์เจ็ด แนวทางเลขเด็ดจากแอดสุนทร ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่น ใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแอดแมวกวัก งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าล่างตรงๆ แปดศูนย์ ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ หกหก เจ็ดเก้า แปดแปด สามสาม ห้าห้า ห้าหนึ่ง และสี่สี่ แนวทางเลขเด็ดจากแอดแมวกวัก ใบนี้เป็นเลขเด่นบนตัวเดียวแอดหนุ่ม งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก เลขเด่นบนตัวเดียวงวดนี้ให้เลขแปด เน้นให้วิ่งแปด บนตัวเดียว แนวทางเลขเด็ดจากแอดหนุ่ม ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปวิ่งกันได้นะคะ ใบนี้ก็ให้แม่นใบนี้เป็นเลขสายด่วนกทม แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ แปดเก้า แปดห้า เก้าห้า หนึ่งห้า และสองหกใบนี้เป็นเลขโค้งสุดท้าย แนวทางรัฐบาลไทย สถิติที่ผ่านมาก็ให้แม่น เดินดีต่อเนื่องมาตลอดยังไม่หลุด ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ ห้าเจ็ดแปด และเก้าสามแปด ชุดสองตัวบนล่างงวดนี้ให้ เจ็ดแปด สามแปด และแปดหนึ่ง เม็ดเดียวอัดหนักๆให้เน้น เจ็ดแปด เน้น เจ็ดแปด ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่นปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยวัดคำสำราญ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกหก ชุดสามตัวงวดนี้ให้เน้น สี่ห้าสาม ส่วนชุดสองตัวบนล่างให้ สามสี่ สามห้า และสี่ห้า แนวทางเลขเด็ดจากวัดคำสำราญ และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ
Hey baby.
ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ